ฟังก์ชันการตอบกลับรีวิวอัตโนมัติหมายถึงความสามารถในการตอบกลับรีวิวสินค้าจากผู้ซื้อในร้านค้า โดยอัตโนมัติทั้งรีวิวที่ดีและไม่ดี เพื่อประหยัดเวลาของพนักงานบริการลูกค้า มาดูวิธีการตั้งค่ากันเลย ขั้นตอนที่ 1 คลิกที่การตลาดเครื่องมือ คลิกที่ตอบกลับรีวิว ขณะนี้ฟังก์ชันตอบกลับรีวิวรองรับ 3 แพลตฟอร์มได้แก่ Lazada Shopee และ TikTok ขั้นตอนที่ 2 ในหน้าตั้งค่าตอบกลับรีวิว ให้เลือกแพลตฟอร์มและร้านค้าที่คุณต้องการกำหนดค่า จากนั้นคลิกตั้งค่า ขั้นตอนที่ 3 หลังจากเข้าสู่หน้าการกำหนดค่า ให้เลือกว่าให้ระบบ sync รีวิวจากแพลตฟอร์มมาไว้ใน Duo กี่ชั่วโมงก่อนที่จะตอบกลับอัตโนมัติ เช่นเราสามารถตั้งค่าเป็น 2 ชั่วโมง แล้วคลิกเปิดใช้งาน จากนั้นตั้งค่ากลุ่มตอบกลับรีวิว โดยสามารถตั้งค่าได้หนึ่งหรือหลายกลุ่ม ตัวอย่างเช่น กลุ่มแรกตั้งค่าสำหรับรีวิวที่ดี การให้คะแนนสินค้า เลือก 4 ดาว 5 ดาว การให้คะแนนรวม เลือก 4 ดาว 5 ดาว ตั้งเนื้อหาตอบกลับ สามารถตั้งเทมเพลตตอบกลับได้หลายข้อ เช่นเนื้อหาตอบกลับแรก คุณชื่อผู้ซื้อ ขอบคุณสำหรับรีวิวที่ดีและการสนับสนุนของท่านยินดีต้อนรับอีกครั้งในครั้งต่อไป เนื้อหาตอบกลับที่ 2 สวัสดี ชื่อผู้ซื้อ เราดีใจที่ได้รับรีวิวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากคุณขอให้คุณมีความสุขในชีวิตประจำวัน เมื่อมีเนื้อหาการตอบกลับหลายข้อระบบจะเลือกส่งเนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งโดยอัตโนมัติ กลุ่มตอบกลับที่ 2 ตั้งค่าสำหรับรีวิวที่ไม่ดี การให้คะแนนสินค้า เลือก 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว การให้คะแนนรวม เลือก 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ตั้งเนื้อหาตอบกลับ สวัสดี ชื่อผู้ซื้อ เราขออภัยอย่างยิ่งที่ประสบการณ์การช้อปปิ้งครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังหากคุณมีข้อไม่พอใจใดๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรากรุณาติดต่อเราได้ตลอดเวลาขอบคุณสำหรับการสนับสนุน หลังจากตั้งค่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องแล้ว สามารถเลือกตั้งเป็นเทมเพลตได้เพื่อที่จะ sync เนื้อหาที่ตั้งค่าไว้ไปยังร้านค้าอื่นๆ โดยตรงสุดท้ายคลิกบันทึก หลังจากตั้งค่าเสร็จสิ้น เมื่อมีผู้ใช้งานแสดงความคิดเห็นในร้านค้าระบบจะตอบกลับโดยอัตโนมัติตามเนื้อหาที่เราตั้งไว้เพื่อให้เกิดผลการตอบกลับรีวิวร้านค้าอัตโนมัติ